สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน นักแสดงสาวชื่อดังออกโรงเตือนชาวเน็ตหื่นคุกคามหนัก ขึ้นแท่นนักแสดงสาวภาพยนตร์เบอร์ต้นๆ มากความสามารถ อย่างญดา นรินยา กุลมงคลเพชร นักแสดงสาวจากภาพยนตร์ร่างทรง นับว่าตั้งแต่เธอนั้นมีผลงานโดดเด่นมากมาย ก็มีทั้งแฟนคลับรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ชื่นชอบ แต่ก็มีบางส่วนที่ไม่ชอบแซะเธอแรง และมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กับฉากที่มิงฉีกเสื้อเพราะถูกผีสิง ทำให้มีชาวเน็ตบางส่วนมองว่าไม่เหมาะสม และมีขาหื่นเข้ามาคอมเมนต์หื่นๆ ใส่ ล่าสุดงานนี้เธอขอจัดพวกเกรียนคีย์บอร์ดเหล่านี้ โดยเธอบอกว่าเรื่องความเหมาะสมในการแสดง ส่วนตัวคิดว่าบทบาทที่เราได้รับมามันก็คือศิลปะ พอได้รับงานมาแล้วก็อยากทำทุกอย่างให้เต็มที่ ไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องไม่ดี อยากให้มองว่าคืองานคือศิลปะ ไม่อยากคิดว่าไม่เหมาะสม ไม่ใช่เราแต่เป็นตัวละคร มีคอมเมนต์หื่นๆ คุกคามเยอะมาก เราทำใจอยู่แล้วว่าจะมีกระแสแบบนี้กลับมา แต่ก็ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องจะดำเนินคดี แต่ถ้ากระทบถึงเราจนเสื่อมเสียชื่อเสียง ก็จะดูตามความเหมาะสม ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ